านแผนโบราณสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกาย
นี่เป็นภาพข่าวช้างป่ากุยบุรีที่ถูกชาวบ้านฆ่าตายเมื่อเกือบ 17 ปีที่แล้ว เพราะช้างออกมาหากินจนพืชไร่ของชาวบ้านเสียหาย จนกระทั่งเมื่อพบกระทิงป่าล้มตายยกฝูง คำถามแรกคือเป็นไปได้หรือไม่ที่เป็นฝีมือของชาวบ้าน แต่เมื่อพิเคราะห์จากพฤติกรรมของกระทิงก็แตกต่างจากช้าง เพราะกระทิงจะไม่เคยลงมาหากินกับพืชไร่ของชาวบ้าน และชาวบ้านก็มีส่วนอนุรักษ์กระทิงเพื่อการท่องเที่ยวด้วย
แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะมีปัญหากับช้างเป็นบางเรื่องนี่คือนานมาแล้วนะครับแต่สมัยนี้แยกกันอยู่แล้วว่าคนช้างกระทิงเขาก็อยู่ของต่างคนต่างอยู่กัน และชาวบ้านตอนนี้รัก ช้างกับกระทิงมาก เพราะเขาก็ส่วนหนึ่งเขาก็มีรายได้จากการเข้าไปดูช้างและกระทิง
เมื่อความขัดแย้งระหว่างกระทิงกับชาวบ้านไม่น่าจะเป็นไปได้ ปมการตายก็มุ่งไปที่ความขัดแย้งภายในของโครงการฟื้นฟูสภาพป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริกับอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเอง
ร่วมกันมาตลอดทั้งปลูก หญ้าทำโป่ง ดูแลช้าง กิจกรรมอะไรที่อยู่ในอุทยานจะช่วยกันมาตลอด ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย
แต่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ของอุทยานขัดแย้งกันเองในเรื่องผลประโยชน์ในพื้นที่อุทยานและโครงการที่อยู่ติดกัน มีเจ้าหน้าที่อุทยานถูกตรวจสอบว่ายักยอกเงินและถูกจับได้ รวมทั้งมีความพยายามที่จะขัดขวางการแสวงหาผลประโยชน์ในพื้นที่ จนทำให้เกิดความขัดแย้งและต้องการย้ายเจ้าหน้าที่อุทยานที่พยายามขัดขวางออกไป เช่นเดียวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับเงินบริจาคของประชาชนเพื่อปรับปรุงสร้างแหล่งน้ำและอาหารสัตว์รวมถึงงบประมาณ 4,900,000 บาท ในโครงการปลูกพืชให้ช้างสร้างอาหารให้สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติ ที่ถูกจับตาว่าอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการใส่ร้ายด้วยการใช้กระทิงเป็นเหยื่อ ประเด็นการแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจึงน่าจะมีน้ำหนักมากที่สุด เพราะในอนาคตจะมีการรวมอุทยานแห่งชาติกุยบุรี อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และอุทยานแห่งชาติอีก2แห่งในจังหวัดราชบุรีซึ่งมีงบประมาณลงมาแล้วไม่ต่ำกว่า 130 ล้านบาท และยังเตรียมขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก หากได้รับการพัฒนาให้เป็นซาฟารีเมืองไทยด้วย ก็จะมีงบประมาณในการบริหารจัดการอีกกว่าพันล้านบาท สิ่งที่ตามมาคือสถานที่พักผ่อนเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงต้องการเข้ามามีผลประโยชน์ในโครงการนี้ ถึงขนาดเตรียมคนของตนให้เข้ามาเป็นหัวหน้าอุทยานกุยบุรีก่อน ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคมจนถึงวันนี้นะครับผ่านมานานกว่า 1 เดือนแล้วแต่ว่าผลการตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุการตายของกระทิงที่ป่ากุยบุรีก็ยังไม่แล้วเสร็จในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อรายงานผลเบื้องต้นถึงสาเหตุว่ากระทิงทั้งหมดตายเพราะถูกวางยาหรือว่าโรคระบาดกันแน่ครับ อานนท์ศรีเปลี่ยนจันทร์ Special Report รายงาน ตั้งแต่ปี 2554 หรือประมาณ 3 ปีที่ผ่านมาพบมีการโยกย้ายตำแหน่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีมาแล้วถึง 6 คน และเฉพาะช่วงปี 2554 มีการโยกย้ายถึง 4 คน คือนายบุญลือภูนิน นายพนมพงษ์สุวรรณ นายชุมพลแก้วเกต นายชลธรชำนาญคิด ส่วนนายปรีชาวิทยพันธ์ย้ายมาเมื่อปี 2555 ก่อนเกิดเหตุกระทิงตาย นายสุริยนต์โพธิบัณฑิตจึงเข้ามาทำหน้าที่แทน
เป็นความจริงที่ต้องตามหาความจริงกันต่อไปนะครับ ช่วงหน้าครับมาติดตามสถานการณ์ครูไทยครับ วันนี้วันครูมาเชิดชูพระคุณครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับ แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ครูไทยยังขาดบุคลากรครูอีกกว่า 50,000 อัตรา